พื่อช่วยเหลือผู้รอดชีวิตที่ถูกซอมบี้ล้อมไว้ชายคนนั้นเป่านกหวีด แดริลและแคโรลสองเทพสงครามจาก The Walking Dead มารวมตัวกันที่นี่ซอมบี้พวกนี้ไม่มีโอกาสเข้าใกล้ได้เลยแต่กระสุนที่พวกเขาพกมามีไม่พอทำได้แค่เปลี่ยนอาวุธแล้วเคลียร์ทางต่อไปขณะเดียวกันความเร็วในการฆ่าก็ช้าลงไปด้วยเนื่องจากอยู่ในที่โล่งแจ้งจึงมีซอมบี้โผล่ออกมาไม่ขาดสายโชคดีที่ทั้งสองคนมาถึงข้างรถแล้วอีกไม่นานก็จะเจอผู้รอดชีวิตข้างในแดริลใช้เท้าเตะซอมบี้ที่ประตูออกไปรีบปิดประตูก่อนที่มันจะกระโจนเข้ามา แอช แอช คุณมาแล้วแคโรลโล่งใจในที่สุดแต่เห็นได้ชัดว่าอาการของแอชไม่ค่อยดีนักเมื่อได้ยินเสียงเขาก็หันกลับมาอย่างมึนงงสงสัยว่าชายแปลกหน้าที่อยู่ข้างหลังมาจากไหนกัน ไม่ต้องห่วงพวกเราจะพาคุณออกไป ฉันจะพาคุณออกไป แคโรลรู้สึกสับสนเล็กน้อย ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องว่าใครจะช่วยใครแค่ดูจากสถานการณ์ตอนนี้ก็อันตรายอย่างยิ่งแล้วซอมบี้นับไม่ถ้วนล้อมอยู่รอบ ฮ่าฮ่าทุบกระจกหน้าต่างรถอย่างแรงแถมยังมีซอมบี้หลั่งไหลมาไม่ขาดสายเพราะเสียงที่ดังขึ้นในสถานการณ์ที่สิ้นหวังเช่นนี้ต่อให้พวกเขาทั้งสามคนพยายามอย่างเต็มที่ก็รับมือไม่ไหวห้านาทีต่อมาซอมบี้ล้อมรถไว้หมดแล้ว คนข้างในออกไปไม่ได้ทำได้แค่ดูอาการคนเจ็บก่อนแอชมีอาการสมองกระทบกระเทือนและขาดน้ำเล็กน้อยแม้จะไม่ถึงตายแต่ก็ปล่อยไว้นานไม่ได้ยังไงก็ต้องรีบหนีออกไปเหลือกระสุนกี่นัด นัดเดียวต้องกลับไปที่รถแต่วิธีนี้มันเสี่ยงเกินไปได้แต่หวังว่าในกล่องจะมีอาวุธพอเขาพยายามงัดกล่องเหล็กเปิดออกได้แต่เขาก็ต้องตะลึงเมื่อเห็นของข้างในชัดๆข้างในมีเพียงปืนพิเศษกับยาเสริมพลังไม่กี่หลอดเมื่อเห็นว่าอาการของแอชแย่ลงเรื่อยๆมีไอเดียอะไรไหม ไม่ใช่ความคิดที่ดีเลย แบตเตอรี่ล่ะ ยังมีไฟอยู่ไหม มีก็มีอยู่แต่รถขยับไม่ได้ แค่ต้องเปิดหน้าต่างบานหนึ่ง ถึงจะไม่รู้ว่าเขาคิดจะทำอะไรแต่แคโรลก็ยังกดปุ่ม ซันรูฟรถค่อยๆเปิดออก แดริลลุกขึ้นยืนจากช่องว่างชูปืนขึ้นค้นหาไปรอบๆไม่นานก็พบเป้าหมายที่เหมาะสำหรับฉีดสารเสริมพลัง เมื่อเห็นว่าสารออกฤทธิ์แล้วเขารีบหาเป้าหมายต่อไปทหารซอมบี้ที่อยู่ไกลออกไปเป็นตัวเลือกที่ดี หลังจากทำเสร็จเขาก็รีบหลบกลับเข้าไปในตู้รถหน้าต่างหลังคาก็ปิดตามลงมาทันทีตอนนี้สิ่งที่ต้องทำมีเพียงแค่รอหวังว่าพวกซอมบี้คลั่งจะแสดงสัญชาตญาณการฆ่าฟันของพวกมันออกมาเฮยเมียนเคยอธิบายไว้ก่อนหน้านี้แดริลเคยปะทะกับพวกซอมบี้คลั่งมาแล้วสองครั้งและพบว่าภายใต้ผลของยาเสริมแกร่งพวกมันจะเลือกโจมตีสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใกล้ที่สุดก่อนไม่ว่าจะเป็นคนเป็นหรือพวกเดียวกันก็จะถูกฉีกเป็นชิ้นๆอย่างรุนแรงไม่นึกเลยว่าในวันหนึ่งข้างหน้าพวกเขาถึงกับต้องตกอยู่ในสถานการณ์สิ้นหวังแบบนี้ถึงขั้นที่อยากจะพึ่งพาซอมบี้คลั่งเพื่อกำจัดปัญหาในตอนนั้นเอง เลือดก็สาดกระจายเต็มกระจกหน้าต่างรถในทันใดรอบข้างพลันเงียบสงัดไปหมดทั้งสองคนเฝ้าระวังสังเกตไปรอบๆเพราะว่าซอมบี้คลั่งยังคงอยู่แต่ในรถกลับมองไม่เห็นพวกมันเลยไม่รู้ว่าวินาทีถัดไปมันจะพุ่งเข้ามาจากหน้าต่างบานไหนทั้งสองคนรู้ดีถึงความอันตรายของซอมบี้คลั่งพวกเขาตึงเครียดอยู่ตลอดเวลาทันใดนั้น การต่อสู้กินเวลาเพียงชั่วพริบตาแต่ทั้งคู่ก็ใช้แรงทั้งหมดไปจนหมดสิ้นในที่สุดแอชก็ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งไม่รู้เลยว่าเมื่อครู่เกิดอะไรขึ้นโซเฟียอยู่ที่ไหน เดี๋ยวเราพาออกไป ซอมบี้ที่เกาะอยู่ตรงหน้าต่างรถถูกผลักออกไปแดริลรออยู่ที่เดิมอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นจึงค่อยๆลงมาหลังจากยืนยันว่ารอบๆไม่มีอันตรายแล้วก็หันไปพยุงแอชที่อ่อนแรงขึ้นมาพลางมองดูทุกสิ่งรอบตัวทั้งสามคนต่างตกตะลึงไม่น้อยเพราะพื้นเต็มไปด้วยแขนขาที่ขาดของพวกซอมบี้แม้แต่ที่ที่จะวางเท้าก็ยังต้องมองหาอย่างระมัดระวังแอชตกใจจนขาแทบทรุดโชคดีที่แดริลประคองเขาไว้ได้ทันยังมีซอมบี้อีกมากที่ยังไม่ตายสนิทพวกเขาทำได้เพียงก้าวข้ามไปอย่างระมัดระวัง ในขณะเดียวกันโลรองเป็นฝ่ายเริ่มคุยกับโคตรรองเขารู้ว่าชายคนนี้โดยเนื้อแท้แล้วไม่ใช่คนเลวจึงอยากถามให้แน่ชัดถึงเหตุผลที่ไล่ล่าพวกเขาโคตรรองตอบว่าแดริลฆ่าน้องชายของเขาเขาจึงตามไปถึงสำนักชีเพื่อแก้แค้นด้วยความโกรธ ทำให้เขาตัดสินใจผิดพลาดไปหลายอย่างพี่ชายเธอเป็นคนไม่ดีเหรอ ไม่ใช่ตอนนั้นเขากลัวมาก ความกลัวก็ทำให้คนทำเรื่องเลวร้ายได้ ฉันน่าจะปกป้องเขาให้ดีกว่านี้ จริงๆแล้วเคอเติงก็คิดได้แล้วเขาเป็นคนเอาความแค้นส่วนตัวมาลงกับคนทั้งกลุ่มทำให้คนบริสุทธิ์มากมายต้องตายจนกระทั่งได้รู้จักกับโลรองจริงๆถึงได้ตระหนักถึงความผิดพลาดของตัวเองเขาจึงร้องขอการให้อภัยจากฝ่ายฉันให้อภัยคุณแล้วหวังว่าสักวันหนึ่ง คุณจะสามารถให้อภัยตัวเองได้ในช่วงขณะนั้นคอเดนก็ได้รับการเยียวยาเช่นกันบางทีในอนาคตเขาอาจเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างปกติได้ตอนนั้นเองประตูฐานทัพก็ถูกเปิดออกทันทีโลซานคุมตัวยามเดินเข้ามาทันใดนั้นชาวบ้านทุกคนก็เริ่มตื่นตระหนกวางปืนลงวางปืนลง เคอเติงรีบให้ลอเรนไปซ่อนตัวส่วนตัวเองก็หยิบพลั่วขึ้นมาถือไว้ ทั้งสองคนปีนกลับขึ้นไปบนโครงเหล็กซ่อนตัวอยู่ในห้องเพื่อสังเกตการณ์ตอนนี้โลซังมาถึงใจกลางค่ายแล้วเขาบอกกับชาวบ้านรอบๆว่าเขาไม่มีเจตนาร้ายและไม่ต้องกลัวทหารของเรเน่เพราะว่าพวกเขาเข้าร่วมพันธมิตรแห่งความหวังแล้วครั้งนี้มาเพื่อตามหาโลรองนั่นคือเด็กที่พระเจ้าทรงเลือกผู้สามารถชี้ทางสู่อนาคตให้พวกเราได้เราส่งโลรองไปที่กองบัญชาการของคุณแล้ว เขาทุกคนพาตัวไปแล้วพวกอเมริกันลักพาตัวเขาไป งั้นทุกคนก็ช่วยกันตามหาเถอะซอนย่าตอบสนองเร็วมากรีบเรียกทุกคนให้ลงมือ เธอเคยได้รับความช่วยเหลือจากโลรองต้องการสร้างความวุ่นวายเพื่อบังหน้าให้เด็กคนนี้หนีไปแต่โลซานไม่ได้ให้โอกาสเธอแบบนั้นรีบเอ่ยปากห้ามนางทันทีจากนั้นก็หันไปสั่งลูกน้องบนโต๊ะตรงนั้น คนที่อยู่ใกล้สุดสองสามคนหันไปมอง ปรากฏว่าเป็นลูกบาศก์ของเล่นของโลรอง ไม่คิดว่าจะถูกเปิดโปงเร็วขนาดนี้ โลซานก็ไม่อยากอธิบายแล้ว เขามองออกว่าคนพวกนี้กำลังปกป้องโลรองอยู่ จึงออกคำสั่งให้ค้นค่ายทั้งหมดทันที เคอร์เติงปกป้องโลรองไว้ข้างหลัง เตรียมพร้อมที่จะต่อสู้ตลอดเวลา ส่วนเฟลูที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็เอาตัวเองไม่รอด เขาเป็นคนพาโลรองออกมาจากกองบัญชาการ ไม่คิดว่าโลซานจะยังตามมาถึงที่นี่ เมื่อเห็นว่าซินทากำลังจะค้นเจอที่อยู่ของโลรอง เฟลูก็คว้ากริชพุ่งออกมาทันที จับทหารที่อยู่ใกล้ที่สุดเป็นตัวประกัน วางอาวุธลง พี่เฟลู ฉันไม่ใช่พี่น้องแก เคอร์เติงเห็นดังนั้นก็รีบดึงโลรอง พาเขาค่อยๆถอยไปด้านหลัง นี่เป็นโอกาสที่เฟลูยอมสละตัวเองเพื่อให้ได้มา พวกเขาจะทำให้เฟลูผิดหวังไม่ได้เด็ดขาด ล็อบซังไม่ทันสังเกตเห็นความผิดปกติ เขาตะโกนกล่าวหาว่าเฟรูเป็นคนทรยศ แต่เป้าหมายของเฟรูสำเร็จแล้ว เขาจึงผลักตัวประกันออกไป โยนมีดทิ้งเพื่อแสดงว่าตนยอมจำนน แต่เขาก็ไม่ได้ยอมสยบให้ล็อบซัง แต่กลับบอกกับทุกคนว่า คนคนนี้เป็นแค่คนหลอกลวงที่ไม่รักษาสัญญา ต้องการสังเวยโลรองเพื่อยึดอำนาจและตำแหน่ง โลซานไม่สบอารมณ์กับคำพูดของเขาเลย เขาหันไปมองชาวบ้านรอบๆ อธิบายว่าตนเองตามหาโลรอง ก็เพื่อช่วยทุกคนให้พ้นจากความทุกข์ยาก พระเจ้าสิ้นแล้วแต่ผู้ศรัทธายังอยู่ ดังนั้นพวกเราต้องตามหาเด็กคนนั้นให้เจอ เพื่อพิสูจน์ว่าพระเจ้ายังคงคุ้มครองทุกคน นี่คือศรัทธาของคุณหรือ ถ้าหากว่าต้องมีการพิสูจน์ นั่นหมายความว่าคุณหมดศรัทธาไปแล้ว เพียงไม่กี่คำก็ทำเอาลู่ซังถึงกับพูดไม่ออก โซเนียฉวยจังหวะเริ่มปรบมือก่อน ทุกคนต่างก็ได้สติ และปรบมือตามเธอเพื่อแสดงความเห็นด้วย คอเดนฉวยโอกาสพาลอนวิ่งออกไป อาศัยเสียงปรบมือกลบเกลื่อนความเคลื่อนไหวของพวกเขาหนีออกจากดาดฟ้าด้านหลังไปได้อย่างราบรื่น การต่อต้านของฝูงชนยังคงดำเนินต่อไป นี่คือภาพที่โลซังไม่อยากเห็นที่สุด ทั้งหมดเป็นเพราะแดริลไอ้ผู้ชายสารเลวนั่น ถึงทำให้ทุกอย่างหลุดจากการควบคุม อีกด้านหนึ่ง แอชถูกพาตัวกลับไปที่สนามม้า แครอลจัดให้เขานอนพักผ่อนบนเตียงอย่างดี แล้วจึงเดินออกจากห้องไป เพื่อเตรียมคุยกับแดริลเรื่องการเดินทางกลับ ทั้งสองคนนั่งลงบนอัฒจันทร์ แดริลแนะนำให้เธอหาโอกาสบอกความจริง แต่แครอลรู้สึกสับสนมาก เธอรู้ว่าแอชสูญเสียลูกชายไป จึงใช้เรื่องตามหาลูกสาวเป็นข้ออ้างหลอกเขา คำโกหกนี้จี้จุดอ่อนของอีกฝ่ายเต็มๆ ดังนั้นความจริงจึงยังต้องการเวลาให้ทำใจ แดริลเข้าใจดี เขาให้เธออยู่ที่นี่เพื่อเตรียมเสบียง ส่วนตัวเองก็ออกไปหาเชื้อเพลิงข้างนอก ครึ่งชั่วโมงต่อมา แดริลไปที่บาร์ใต้ดินแห่งเดิม ตรงไปหาแอนนาทันที แต่อีกฝ่ายกลับประหลาดใจมากที่เห็นเขา กลับมาเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ไปกันเถอะ ฉันมีของขวัญจะให้นาย แดริลเดินตามเธอเข้าไปข้างในอย่างไม่ค่อยแน่ใจ ผลคือเหลือบไปเห็นโลรองเข้าพอดี เขาดึงตัวเด็กน้อยมาดูอย่างละเอียด ไม่ทันสังเกตด้วยซ้ำว่าควบรองก็อยู่ข้างๆ คุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง พวกเรามาหาคุณ โลรองมาที่แคมป์แล้ว เรเน่ตายแล้ว เขาผนวกคนของเธอไปแล้ว ฉันเลยพาโลเรนมาที่นี่ ขอบคุณ ฉันติดหนี้บุญคุณคุณ แล้วคนอื่นล่ะ พวกเขาปลอดภัยดีไหม ปลอดภัยดี โลซังสนใจแค่เรื่องเดียว แดเรียลเข้าใจความหมายของเขาทันที เจ้าโลซังตัวร้ายนั่นยังไม่ยอมปล่อยโลรองไป เขาจึงหันไปมองแอนนาอีกครั้ง ขอให้เธอช่วยเขาอีกเรื่อง ช่วยอีกแล้วเหรอ ชาวบ้านจะเอาไปนินทาได้นะ ถึงแม้เธอจะพูดแบบนั้น แต่เมื่อเห็นแก่หน้าลอเรน เธอก็ตอบตกลงโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย